ได้นำรถกระเช้าหอสูง ให้การช่วยเหลืออพยพจากอาคารศัลยกรรมชั้น 5 เตรียมรับผู้ป่วยด้วยนะครับ
โรงพยาบาลอานันทมหิดลนะคะ ได้เข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะ เพื่อรับคนไข้ ที่เราได้มีการติดต่อประสานไปทางวิทยุนะคะ เพื่อไปรับดูแลต่อค่ะ
ช่วยส่งเจ้าหน้าที่ผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บ
เรามีการช่วยเหลือคนไข้ด้วยการใช้รอกนะคะ
ข้างบนสั่งข้างบนสั่ง
ให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในบริเวณบ้านพักและอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ได้รับทราบว่าเกิดเหตุอัคคีภัยแล้วนะคะ
หัวหน้าทีมดับเพลิงขณะนี้สถานการณ์รายงานสถานการณ์ด้วยนะครับ
ทราบครับทราบ ตรวจสอบว่า จำนวนคนไข้ที่อยู่ในอาคารศัลยกรรมทั้งหมดได้รับการ
เดี๋ยวจริงให้ลงมาหมดครับนี่ ซ้อมก่อนเอาแค่สองท่านพอ
ค่ะ ตอนนี้ก็ทยอยลงมาทีละสองนะคะ เพื่อให้มั่นใจในเรื่องของน้ำหนักนะคะ
ไปยังโรงพยาบาลอนันต์และโรงพยาบาลมะเร็ง อย่างละหนึ่งรายเปลี่ยน
รับทราบดำเนินการ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีการรายงาน
ครับผมสิบโทกรมการเงินจากโรงพยาบาล
รับทราบขอบคุณมากขณะนี้มีการเกิดเพลิงไหม้แล้วก็ได้อพยพผู้ป่วยมายังจุดรวมพลแล้วก็
ก็มีผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะคะ ก็ ขนย้ายไปยังตึก